พอ จบสักเค คำมคต ตามบท บาท เป็นสักขีคำอัดพระคาถา ขอเชิญเทพพยดาเจ้า ท้าว เทวา จงเสด็จตรงลงมาจากสวรรค์ วิมาน บนนัง เทพยดาเจ้า ทั้งสิบหกห้อง ช่องชั้นฟ้า จงเสด็จตรงลงมาเป็นเบื้อง ตน มาเป็นมิ่งเป็นขวัญงานมงคลเนื้อ ตามยุพลแบบโบราณเนิ่นนาน มา เนิน อีกทั้งกา มาพบ รูปประพบจบลำเนา บนภูเขา ท้องทะเล และเว หา ทั้งกกเกียนน้อยใหญ่ใต้ พระสุธา ทั้งเคหา และเรือหลวง ทั้งปวง พระ นาง เอิง เอ่ย อีกทั้งพระยาวาสุกรี ผู้มี ฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบูรพา มา อีสาน ทั้งยักษา และฤาษี ผู้มีชาเนย ทุกสถาน จงมาช่วยอำนวย พร ก่อนจะเริ่มทำขวัญ รำพันว่า ขออัญเชิญเทพยดา มาเสีย ก่อนเพื่อมิให้คงขัด และตัดตอนเนยสถาน พรภูมิพิพัฒน์ สวัสดิ์เน ดีเน
เพื่อเป็นการต้อนรับเทพยดาใครเสียงดีโหด้วยช่วยกันอวยชัยให้ลั่นคองขึ้นสามทีพ่อครูดนตรีกระทำเพลงสาธุการ สาธุสาธุ ด้วยอำนาจพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า พระมารดาพระบิดาพระแม่ธรณีพระแม่คงคาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ อากาศเทวดาลุกขเทวดาองค์เทพองค์พรหมบรมครูผู้มีตาทิพย์หูทิพย์ได้เสด็จลงมาเป็นมิ่งขวัญมงคลชัยประสิทธิ์ประสาทพรแด่ท่านเจ้าภาพและทุกคนทุกท่าน เทอญ
เอ ประนม หัตถ์นมัสการลูกขอประสานเนื้อกล้าวเอ้ยประสานเนื้อกล้าวไหวพระไหวเจ้าเป็นมงคลชัยเอ้ยมงคลชัยลูกพ่อไหวพระพรหมองค์ประทมสร้างโลกให้ทุกข์คลายหายโศกมีแต่แจ่มใส ไว้ส่วนเนื้ออาจบนไกลลาสิ่งคอนเนยไกลลาสิ่งคอนไหวนารายสีกอนเดอที่เป็นใหญ่ไหวฤาษีโค ดมลูกขอประนมไหวทั่วตาฤาษีตาวัวฤาษีตาไฟ พระฤาษีไพรโกรธที่รุ่งโรจน์เรื่องเวทลูกขอไหวพระพิฆเนศเรืองเดชแดนไกลไหวพระองค์จักรีขอบารมีปกเกล้าองค์ภูมิพลจอมเจ้า ที่เราเทิดไว้ไหวบิดรมารดาที่เมตตาตัวฉันไหว ครูหมอขวัญ ที่สอนให้โปรดจงดลบันดาลให้เชี่ยวชาญช่างกลอนเนยลูกจดจำคำสอนขอพรคุ้มภัย ขอพรคุ้มภัยไหวเจ้าภาพใจกว้างเจ้าของงานในวันนี้ท่านนั้นมีไมตรี พวกเราจริงใจท่านนั้นมีเมตตาหาเรามาทำขวัญลูกขอไหว้ทุกท่านณทั่วทุกแดนไกลศิลปะของเราไม่อับเฉาเสื่อมสูญเนย ช่วยกันค้ำช่วยกันจุน เออ อยู่คู่ไทย
สาธุสิบนิ้วของข้าพเจ้าขอ กราบไหว้นะครับกราบคุณ เจ้าภาพนะครับคุณพ่อคุณแม่ทั้งสามเลยเนาะ อันนี้ก็มีคุณพ่อ คุณพ่อไหนบ้างเนี่ยคุณพ่อวันชัย ก็คือ แล้วก็คุณแม่ ครองขวัญนะเนาะคนไหนเนาะคู่ไหนอ๋อนี่ก็คือคุณพ่อคุณแม่ของนาคนาคแจ็คใช่ไหม นาคแจ็คแล้วคนที่สองคือคุณพ่อสุวัฒน์ แล้วก็คุณแม่ยุพินเนาะเป็นพ่อแม่ของพ่อนาคจูน อีกคนหนึ่งก็คือคุณพ่อบุญยืนนะครับคนนี้แล้วก็คุณแม่ลมพาคุณแม่พานะก็คือพ่อแม่ของพ่อนาคเวทนะครับก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับแล้วก็พ่อนาคทั้งสามด้วยเมียมาไหมนาค ไม่มีเหรอเบียดหรือยัง ยังถามตรงไป เบียดก่อนบวชหรือบวชก่อนเบียด เบียดก่อนนะเอาพ่อนาคนาคไหนนาคเอกคนนี้เป็นนาคเอกเลยนะนาคโทนาคตรีนะนาคเอ่อนาคจูน นาคแจ็คบวชกี่ปีครับ ต่อไว้พ่อแม่